ใครเคยเห็นแอปพลิเคชันตัวนี้บ้าง คุณจะเห็นว่าวงเงินกู้สูงสุดที่ให้ได้เนี่ย ก็คือตั้งแต่ 10,000 จนถึง 200,000 บาท ก็มีแค่ 3 ขั้นตอนนะ เพียงแค่คุณกรอกข้อมูล รับวงเงินกู้ แล้วคุณก็จะได้สินเชื่อเต็มรูปแบบ แต่ไอ้ตัวนี้เนี่ย คุณไม่ต้องดาวน์โหลดแอปกันมานะ เพราะว่าอยากให้คุณฟังซะก่อน ตัวนี้เป็นสินเชื่อที่จะให้คุณกู้เงินออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งมีชื่อว่าสินเชื่อสุดยอดนี่เอง แต่เท่าที่เห็นแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพชัวร์ๆต้องระวังกันด้วย แอปไหนที่ไม่มีโอนก่อนเนี่ย กู้เงินไปได้เลยนะ เราก็บิดไม่จ่ายให้หมด จริงๆเนี่ยก็อย่าไปกู้อย่าไปยุ่งเลยจะดีกว่า ก็ขอเตือนนะในฐานะคนรู้จักตำรวจคนหนึ่ง วงเงินที่นี่เนี่ยให้ได้ตั้งแต่ 10,000 คือให้ได้เยอะกว่าแอปอื่นอีกนะ สังเกตมิจฉาชีพดีๆเนี่ย สมมุติว่าคุณกดยืม 2,000 บาท มันจะโอนให้คุณเนี่ยที่ 1,000 บาท เวลาจ่ายคืนคือต้องจ่ายคืน 2,000 บาทเต็มๆเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยจะกู้ทั้งทีไปกู้ผ่านธนาคารผ่านแอปพลิเคชันของสินเชื่อนอนแบงก์ที่มันถูกกฎหมายก็จะดีกว่านะ แต่ก็นั่นแหละมันพูดยาก ธนาคารนะก็กู้ยาก ใครที่เขาอยากใช้เงินเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่มีทางเลือกนะ มันก็เลยมีบางคนนั่นแหละ เขามีความจำเป็นที่จะต้องเสี่ยง ทีนี้หลักการทำงานของแอปมิจฉาชีพเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตาม พอคุณโหลดแอปมันมาลงเครื่องปั๊บเนี่ย มันจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จนกระทั่งคุณเข้าไปในแอปของมันแล้วก็กดตกลงกดอนุญาต มันจึงจะดึงข้อมูลในเครื่องของคุณไปแบบอัตโนมัติเลย ฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วนะ ว่าทำไมมิจฉาชีพเนี่ยมันจึงมีข้อมูลของคุณทั้งหมด ทั้งที่คุณเนี่ยก็ลบแอปออกจากเครื่องแล้วก็ตาม ใครที่ไม่เข้าใจเนี่ย การบิดคืออะไรทำยังไงบ้าง อันนี้ขอตอบสั้นๆเลยนะ การบิดก็คือไม่จ่ายสถานเดียวนั่นเอง การที่คุณสามารถจะโหลดมาได้1แอปเนี่ย แล้วคุณกู้เงินมาได้แล้ว จริงๆแล้วมันไม่จบนะ เดี๋ยวเงินเนี่ยมันจะเด้งมาให้อีกแบบอัตโนมัติแบบที่คุณไม่ได้กู้นั่นแหละ บางคนเนี่ย 2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาสามารถจะบิดเงินได้มาฟรีๆเลยนะ ถึง 50,000 บาท แต่ระหว่างนี้เขาก็ต้องอดทนนั่นแหละ กับการที่มันจะโทรมาตามโทรมาทวง แต่คุณก็ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวมันก็จะลามือไปเอง ถ้าคุณเจอแบบนี้คุณรีบหนีไปนะ อย่าคิดอยากได้เงินของมันเลย ชีวิตคุณเนี่ยก็จะปลอดภัยขึ้นเยอะ เราจะบอกว่าตอนนี้แอปตัวนี้เนี่ยคุณจะไปหาดาวน์โหลดก็ไม่ได้แล้วนะ ซึ่งส่วนตัวก็พยายามค้นหาใน Play Store แล้ว แล้วก็ตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย แอปนี้หายไปแล้ว แต่ก็น่าจะกลับมาใหม่ในชื่อของแอปอื่นหรือไม่ ตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อแอปไปแล้วก็ได้